ค่ะ โอ้โห จะไม่ได้หรอยิ้มจะไม่ได้หรอยิ่งเยยยิ้มจะไม่ได้หรอ โยย โยยโยยโอ้โห เหนื่อยแล้ว นิโมบอกเหนื่อยแล้วเหนื่อยอะ ไปนู่นละ ไม่ยอมมาละ นิโมไม่ยอมมาละ มันเหนื่อย รอนิโมก่อนนิโมง่วง ง่วง ง่วงง่วงง่วง ง่วง ยง มันงองแงจับไม่ได้มันงองแง